เรียนท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ และท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ผู้ทรงเกียรติทุกท่าน ตามที่ได้มีประกาศให้มีการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ กรณีแทนตำแหน่งตำแหน่งที่ว่าง เมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บัดนี้ คณะกรรมการการเลือกตั้ง ได้มีประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้ง ลงวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด <coughs> เรื่อง ผลการเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ โดยกระผม นายอนุวัฒน์วงศ์วรรณ เป็นผู้ได้รับเลือกตั้งเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ พระราชบัญญัติองค์การบริหารส่วนจังหวัด พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติม มาตรา สามสิบห้าทับสี่ กำหนดว่า ก่อนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด จะเข้ารับหน้าที่ ให้ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด เพื่อให้นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด แถลงนโยบายต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยไม่มีการลงมติ ทั้งนี้ ภายใน สามสิบ วัน นับแต่วันประกาศผลการเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ดังนั้น กระผมนายอนุวัฒน์วงศ์วรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ จึงขอแถลงนโยบาย ในการบริหารราชการ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ต่อสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ โดยยึดมั่น การปกครองในในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข และคำนึงถึงบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย กรอบอำนาจและหน้าที่ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัด ตามบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัติ องค์การบริหารส่วนจังหวัด พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติ กำหนดแผนขั้นตอนการกระจายอำนาจ ให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม สอดคล้องเชื่อมโยงกับนโยบายของรัฐบาล ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ แผนยุทธศาสตร์จังหวัด กลุ่มจังหวัด รวมถึงนโยบายที่ได้เสนอในช่วงระยะเวลาการหาเสียง ซึ่งถือเป็นสัญญาประชาคม ที่ได้ให้ไว้กับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแพร่ มากำหนดเป็นนโยบายในการบริหารราชการ เพื่อให้เกิดประโยชน์สุขกับพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดแพร่ ภายใต้วิสัยทัศน์ พัฒนาคุณภาพชีวิต ด้วยเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สืบสานภูมิปัญญาเมืองอัจฉริยะสู่สากล จำนวนเก้าด้านดังนี้ นโยบายที่หนึ่ง ด้านการสาธารณสุขชุมชนและสังคมผู้สูงวัย หนึ่งจุดหนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รพสต มีเครื่องมือและอุปกรณ์ที่ทันสมัย ครอบคลุมการดูแลรักษาในระบบปฐมภูมิ ระบบการแพทย์ทางไกล เพื่อปรึกษาแนะนำติดตามการเยี่ยมบ้านกับแพทย์ มีบริการการแพทย์แผนไทย และยกระดับการบริการของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเชิงลุก รพสตเชิงลุก ด้านการให้บริการในพื้นที่ห่างไกล หนึ่งจุดสอง ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพ ด้านสาธารณสุขประกอบด้วยบุคลากรในสังกัด โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รพสต อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม และบุคลากรอื่นๆที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการเพิ่มพูนความรู้ด้านต่างๆเพิ่มมากขึ้น เพื่อให้สามารถปฏิบัติหน้าที่อย่างมีประสิทธิภาพ หนึ่งจุดสาม พัฒนาระบบการแพทย์ฉุกเฉิน หนึ่งหกหกเก้า ให้มีประสิทธิภาพทันสมัย สามารถให้บริการดูแลผู้ป่วย เจ็บป่วยฉุกเฉินได้ทันต่อเหตุการณ์ หนึ่งจุดสี่ จัดตั้งสถานีสุขภาพหมู่บ้าน Health Station เพื่อการดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดทั่วถึงและเท่าเทียม ประชาชนสามารถเข้าถึงการให้บริการสุขภาพได้ง่ายสะดวกและรวดเร็ว หนึ่งจุดห้า จัดตั้ง ศูนย์ซ่อมแซมและยืมคืนกายอุปกรณ์ทางการแพทย์ สำหรับผู้ป่วยผู้พิการและผู้ด้อยโอกาส หนึ่งจุดหก ส่งเสริมสนับสนุนการจัดตั้ง ศูนย์บำบัดรักษาฟื้นฟูสภาพทางสังคม ของผู้ป่วย ยาเสพติดและจิตเวช เพื่อคืน คนสู่สังคมอย่างปลอดภัย หนึ่งจุดเจ็ด ส่งเสริมสนับสนุนให้มีโรงเรียนผู้สูงอายุ ในทุกตำบล เพื่อรองรับสังคมผู้สูงอายุ และจัดกิจกรรมต่างๆที่จะทำให้ผู้สูงวัยอย่างมีคุณภาพและมีความสุข หนึ่งจุดแปด ส่งเสริมสนับสนุนโรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลประจำอำเภอ ให้มีบริการในด้านต่างๆให้เท่าเทียมกับโรงพยาบาลจังหวัด เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้าถึงการบริการได้โดยสะดวกรวดเร็วและประหยัดลดการแออัด เช่นการให้บริการฟอกไตและอื่นๆ หนึ่งจุดเก้า สนับสนุนการปรับสภาพบ้าน กายอุปกรณ์สำหรับผู้ป่วยได้ที่ได้รับการฟื้นฟู และกิจกรรมอื่นๆ ผ่านกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพ จังหวัดแพร่ นโยบายที่สอง ด้านการศึกษาและกีฬา สองจุดหนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาในทุกระดับ เพื่อสร้างโอกาสให้กับผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ในระดับที่สูงขึ้น โดยการจัดให้มีทุนการศึกษาตามที่ระเบียบกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดไว้ การให้ทุนการศึกษานักเรียนแพทย์พยาบาล เพื่อจะได้กลับมาทำงานในจังหวัดแพร่ รวมทั้งสนับสนุนการทัศนศึกษา เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์การเรียนรู้ของนักเรียนประชาชน อันจะนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สองจุดสอง บูรณาการร่วมกับสถาบันต่างๆ เพื่อพัฒนาการศึกษาทั้งในระบบและนอกระบบ รวมทั้งการพัฒนาหลักสูตรตามความต้องการของตลาดแรงงาน สำเร็จการศึกษามาแล้วสามารถทำงานได้ สองจุดสาม สนับสนุนการศึกษาเพื่อพัฒนาสู่ความเป็นเลิศ การจัดมหกรรมทางวิชาการ การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สองจุดสี่ ส่งเสริมสนับสนุนการกีฬาทุกประเภท การจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนและประชาชนทุกระดับทุกประเภท รวมทั้งการจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬากลุ่มชาติพันธุ์ เพื่อเผยแพร่เอกลักษณ์ทางวัฒนธรรม และยกระดับความร่วมมือด้านมหกรรมกีฬา ส่งเสริมศักยภาพการกีฬาระดับชาติและนานาชาติ สองจุดห้า ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาและปรับภูมิทัศน์สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ให้มีมาตรฐาน มีอุปกรณ์กีฬาที่เพียงพอสำหรับประชาชนทุกช่วงวัย สามารถรองรับการแข่งขันกีฬาในระดับจังหวัดและระดับประเภทประเทศได้ สองจุดหก ส่งเสริมสนับสนุนกิจการลูกเสือ เนตรนารี ยุวกชาติ ลูกเสือชาวบ้าน และจิตอาสา สองจุดเจ็ด สนับสนุนการพัฒนาศักยภาพของสภาเด็กและเยาวชน กลุ่มสตรีแม่บ้าน นโยบายที่สาม ด้านการจัดการน้ำเพื่อการเกษตร อุปโภคและบริโภค สามจุดหนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนการปรับปรุงและพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร อ่างเก็บน้ำ ลำคลอง หนองบึงต่างๆ เพื่อให้กักเก็บน้ำได้มากที่สุด โดยการซ่อมแซมและก่อสร้างเหมืองฝาย ขุดลอกคูคลองเพื่อกักเก็บน้ำ และขุดเจาะบ่อบาดาลในพื้นที่ห่างไกลจากแหล่งน้ำ เพื่อใช้ในการเกษตร ตามที่ได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่รับผิดชอบ สามจุดสอง ก่อสร้างฝายแกนดินซีเมนต์ ในพื้นที่ที่เหมาะสม และตามความต้องการของประชาชน เพื่อยกระดับน้ำใต้ดิน และกักเก็บน้ำเพื่อใช้สำหรับการประปาหมู่บ้านและการทำการเกษตร สามจุดสาม ส่งเสริมการใช้เครื่องสูบน้ำพลังแสงอาทิตย์ เพื่อลดค่าใช้จ่ายของเกษตรกร สามจุดสี่ จัดให้มีศูนย์บริการน้ำดื่มสะอาดเพื่อประชาชน ในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รพสต สามจุดห้า ยกระดับศูนย์บริหารจัดการน้ำ เพื่อเตรียมการปรับ เปลี่ยนแปลงสภาวะต่างๆ นโยบายที่สี่ ด้านการคมนาคมและความปลอดภัย สี่จุดหนึ่ง ผลักดันร่วมกับส่วนราชการ ในการสร้างระบบโครงข่ายเชื่อมโยงการ คมนาคมขนส่ง ระหว่างรถไฟรางคู่ และถนนสายหลัก สี่ช่องทางจราจรระหว่างอำเภอจังหวัด รวมทั้งการขยายความยาวลานวิ่ง ของเครื่องบินในสนามบิน เพื่อให้สามารถรองรับเครื่องบินขนาดใหญ่ได้ สี่จุดสอง ปรับปรุงซ่อมแซมสร้าง หรือบำรุงรักษาถนน และสะพานที่อยู่ในความรับผิดชอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ให้อยู่ในสภาพที่ดี ติดตั้งระบบไฟฟ้าสาธารณะ เพิ่มแสงสว่างสัญญาณจราจร ในจุด ที่เป็นทางโค้งและทางอันตราย ให้ประชาชนได้รับความสะดวกในการสัญจร เพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนนให้มีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สี่จุดสาม ปรับปรุงซ่อมแซมก่อสร้างถนนหินคลุกบดอัด ในพื้นที่การเกษตรเพื่อความสะดวกและประหยัดค่าใช้จ่าย ในการลำเลียงผลผลิตทางการเกษตร สี่จุดสี่ ส่งเสริมสนับสนุนและประสานความร่วมมือ กับหน่วยงานภาคส่วนต่างๆ ในการแก้ไข เพิ่มเติมจุดติดตั้ง กล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ในจุดเสี่ยงภัยเพื่อป้องกันและติดตามการกระทำผิด สี่จุดห้า ส่งเสริมสนับสนุนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การรักษาความสงบเรียบร้อย การฝึกอบรมให้ความรู้เพื่อระงับเหตุป้องกันเหตุ และช่วยเหลือชีวิตให้กับกลุ่มต่างๆ เช่นหน่วยกู้ภัย ตำรวจบ้าน จิตอาสา และอื่นๆ นโยบายที่ห้า ด้านศาสนา ศิลปวัฒนธรรม ประเพณี และการท่องเที่ยว ห้าจุดหนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาป่านันทนาการ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวทางธรรมชาติ ห้าจุดสอง ส่งเสริมสนับสนุนให้จังหวัดแพร่ เป็นเมืองแห่งตุง โดยการจัดอบรมการทำตุงชนิดต่างๆ เพื่อสืบสานและอนุรักษ์ศิลปะล้านนา ห้าจุดสาม ส่งเสริมสนับสนุน กิจกรรมทางศาสนาเพื่อปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม แก่เด็ก เยาวชนและประชาชนในจังหวัดแพร่ ห้าจุดสี่ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวใหม่ที่มีศักยภาพ และปรับปรุงแหล่งท่องเที่ยวให้มีความสวยงามสะดวกสบาย รองรับการเดินทางท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยว เช่นแหล่งท่องเที่ยวทางธรณีวิทยาต่างๆ ห้าจุดห้า ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการท่องเที่ยวตลอดทั้งปี เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจ ในแต่ละพื้นที่ในจังหวัดแพร่ ห้าจุดหก สนับสนุนการดำเนินงานเครือข่ายปราชญ์ท้องถิ่น ศิลปินพื้นบ้าน ช่างฝีมือพื้นเมือง ครูภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมต่างๆ ให้คนรุ่นใหม่ของจังหวัดแพร่ได้สืบสาน นโยบายที่หก ด้านการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม หกจุดหนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุน การจัดการป่าชุมชน ให้เป็นแหล่งอาหารและแหล่งท่องเที่ยวเพื่อสร้างรายได้ให้ชุมชนอย่างยั่งยืน หกจุดสอง ส่งเสริมสนับสนุน การแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควัน และฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า โดยการสร้างฝายแกนดินซีเมนต์ ในลำห้วยต่างๆเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้ป่า หกจุดสาม สนับสนุนการกำจัดขยะชุมชน และขยะติดเชื้อของโรงพยาบาลทั่วไป โรงพยาบาลประจำจังหวัดโรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลประจำอำเภอ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รพสต ด้วยเตาเผาขยะความร้อนสูงปลอดมลพิษ หกจุดสี่ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดทำศูนย์พักพิง ให้แก่สัตว์ที่ถูกทอดทิ้ง หกจุดห้า ส่งเสริมสนับสนุน การศึกษาเพื่อหาแนวทางแก้ไข พื้นที่แห้งแล้ง ให้ได้รับน้ำอย่างทั่วถึง และดำเนินงาน จัดทำผังน้ำทั้งจังหวัด เพื่อการพิจารณาผันน้ำไปสู่พื้นที่แก้มลิง และลำน้ำที่มีปริมาณน้ำน้อย เพื่อลดความเสียหาย ในพื้นที่ประสบภัย และผันน้ำในฤดูน้ำหลากไปยังพื้นที่ที่เหมาะสมเพื่อป้องกันน้ำท่วม หกจุดหก ส่งเสริมสนับสนุน ประสานบูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ในการติดตั้งโทรมาตรเพื่อการจัดการน้ำหลาก ภัยแล้งให้แม่นยำและทั่วถึง นโยบายที่ เจ็ด ด้านเศรษฐกิจและการตลาด เจ็ดจุดหนึ่ง จัดตั้งศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบจังหวัดแพร่ ที ซี ดี ซี เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ รวมทั้งการจัดกิจกรรมส่งเสริมการตลาดใหม่ เพื่อจำหน่ายผลิตภัณฑ์สร้างสรรค์ เช่น ไม้สัก สุราพื้นบ้าน ผ้าทอ และผ้าหม้อห้อมอย่างครบวงจร เพื่อเผยแพร่ในระดับประเทศ และเข้าสู่ตลาดโลกอย่างยั่งยืน เจ็ดจุดสอง ส่งเสริมสนับสนุนการรวบรวมข้อมูลผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร เพื่อเพิ่มมูลค่า รวมทั้งการอบรมเรื่องการตลาดออนไลน์ให้แก่ผู้ประกอบการ และเกษตรกร เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาด ร่วมกับหน่วยงานและภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง เจ็ดจุดเจ็ด ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชน โอท็อป และวิสาหกิจชุมชน เอส เอ็ม อี ให้มีคุณภาพมาตรฐานด้านการผลิต และการออกแบบบรรจุภัณฑ์ให้ตรงตามความต้องการของตลาด และจัดหาที่จำหน่ายสินค้า เจ็ดจุดสี่ ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ถนนเจริญเมืองเป็นพื้นที่สร้างสรรค์ Creative Space ต้นแบบของเครือข่ายย่านเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของประเทศ ที ซี ดี เอ็น และขยายผลไปทุกอำเภอ เจ็ดจุดห้า ส่งเสริมสนับสนุนงานเทศกาล ส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของเครือข่ายระดับประเทศ และกิจกรรมพัฒนานักออกแบบสร้างสรรค์รุ่นใหม่ในจังหวัดแพร่ เจ็ดจุดหก ส่งเสริมสนับสนุนการขับเคลื่อนการจัดงานหม้อห้อมงานไม้สัก เพื่อให้จังหวัดแพร่เป็นศูนย์กลางการจัดการองค์ความรู้ด้านต่างๆ ที่เกี่ยวข้องเพื่อถ่ายทอดสู่คนรุ่นใหม่ นโยบายที่ แปด ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลและระบบสารสนเทศ แปดจุดหนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อพัฒนาและยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชนจังหวัดแพร่ เช่นด้านการเกษตร ด้านการศึกษา ด้านการสาธารณสุข ด้านความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน และด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้อง แปดจุดสอง ส่งเสริมสนับสนุนการขับเคลื่อนความร่วมมือทางวิชาการกับสถาบันต่างๆ เพื่อนำผลงานวิจัยด้านเทคโนโลยีการเกษตร มาประยุกต์ใช้กับการเกษตรในจังหวัดแพร่ เช่น การใช้โดรนตรวจวัดความสมบูรณ์ของพืชชนิดต่างๆ และตรวจสอบหาโรคพืช แปดจุดสาม ส่งเสริมสนับสนุนการปลูกป่า ปลูกต้นไม้ เพื่อขายคาร์บอนเครดิต สร้างรายได้ระยะยาว แปดจุดสี่ ส่งเสริมสนับสนุนประสานความร่วมมือกับท้องถิ่น และหน่วยงานต่างๆ ในการพัฒนาจังหวัดแพร่เป็นเมืองอัจฉริยะ Smart City เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน แปดจุดห้า สนับสนุนส่งเสริมให้มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้สร้างนวัตกรรมในการบริการแก่ประชาชนเพื่อความสะดวกรวดเร็วและทันสมัย นโยบายที่ เก้า ด้านคุณธรรม จริยธรรม และความโปร่งใส เก้าจุดหนึ่ง สนับสนุนส่งเสริมให้มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้สร้างนวัตกรรมในการบริหาร และบริการแก่ประชาชนเพื่อความสะดวกรวดเร็วและทันสมัย เก้าจุดสอง ประกาศนโยบายคุณธรรม จริยธรรม ความโปร่งใส และเจตจำนงการบริหารงานด้วยความสุจริต เพื่อเป็นมาตรฐานและแนวทางปฏิบัติ และค่านิยมสำหรับบุคลากรในองค์กร ได้ยึดถือปฏิบัติควบคู่กับกฎหมาย ระเบียบ และข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง รวมถึงการส่งเสริมสนับสนุนต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบ และสร้างความรักความสมัครสมานสามัคคี ภายในองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ เก้าจุดสาม บริหารงบประมาณและบริหารงานบุคคลให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาล Good Governance เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนด้วยความรวดเร็วถูกต้องตามระเบียบกฎหมาย เป็นธรรมโปร่งใส และตรวจสอบได้ เก้าจุดสี่ เปิดโอกาสให้ประชาชนผู้มีส่วนร่วม ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงานในขั้นตอนต่างๆของหน่วยงาน ตั้งแต่การร่วมแสดงความคิดเห็น ให้ข้อเสนอแนะ แนวทางในการดำเนินงาน การวางแผน การร่วมดำเนินงาน ผ่านช่องทางการจัดการประชุมประชาคม ให้ความเห็นชอบในการดำเนินงานโครงการต่างๆ และร่วมติดตามตรวจสอบการดำเนินงานขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ เก้าจุดห้า เปิดโอกาสให้ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลผลการดำเนินงานต่างๆขององค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ได้อย่างสะดวกรวดเร็ว เก้าจุดหก ส่งเสริมสนับสนุนให้มีการพัฒนาความรู้เพิ่มพูนทักษะ ทั้งทางด้านวิชาการและเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติหน้าที่ ให้กับบุคลากรในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ในการให้บริการสาธารณะแก่ประชาชน จากนโยบายที่กล่าวมาข้างต้น เป็นนโยบายที่วางไว้บนพื้นฐาน ของข้อมูล ที่เป็นจริง ตามสภาวะการในปัจจุบัน บางนโยบายจำเป็นต้องดำเนินการให้บรรลุผลโดยเร็ว บางนโยบายจำเป็นต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ เพื่อให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาและงบประมาณประจำปีที่มีอยู่ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนที่ได้ร่วมกันทำงาน เพื่อให้สำเร็จผลตามนโยบายที่ได้แถลงไว้ และเป็นไปตามกฎหมายระเบียบขององค์การบริหารส่วนจังหวัด และหน้าที่ในการให้บริการสาธารณะให้เกิดเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน กรณีมีปัญหาความเดือดร้อนที่สำคัญ และจำเป็นต้องแก้ไข เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนโดยด่วน และจำเป็นที่จะต้องมีการปรับเปลี่ยน นโยบายให้มีความเหมาะสมกับสถานการณ์ในห้วงเวลานั้น และจะต้องเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลของจังหวัด ที่ได้กำหนดไว้ให้ท้องถิ่นนำมาปฏิบัติ เพื่อให้สอดคล้อง และเป็นแนวทางเดียวกัน อันจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่ยั่งยืน และเกิดประโยชน์สูงสุด ต่อประชาชนชาวจังหวัดแพร่ต่อไป ขอบคุณครับ